ประชาชนชาวสโลวีเนียจำนวนมากเดินทางไปลงประชามติเพื่อรับรองกฎหมายครอบครัวที่รับรองสถานะด้านครอบครัวของบุคคลเพศเดียวกันหลังจากกฎหมายดังกล่าวถูกต่อต้านจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมและมีการเข้าชื่อให้มีการลงประชามติทั่วประเทศ ในเดือนมิถุนายนปี 2554 รัฐสภาสโลวีเนียออกกฎหมายครอบครัวฉบับใหม่ซึ่งให้สิทธิ์แก่บุคคลเพศเดียวกันในการจดทะเบียนยืนยันการเป็นคู่ครองให้มีสถานะทางกฎหมายเทียบเท่ากับการสมรสรวมทั้งสิทธิของคู่ครองเพศเดียวกันเรื่องทรัพย์สินการรับมรดกและการเข้าเยี่ยมคู่ครองในกรณีที่ป่วยหนักกฎหมายครอบครัวฉบับดังกล่าวถูกต่อต้านเป็นอย่างมากจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมและผู้นำศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกซึ่งได้รวบรวมรายชื่อประชาชน 40,000 คนยื่นขอให้มีการลงประชามติชี้ขาดว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวได้รับการรับรองจากประชาชนหรือไม่ กฎหมายครอบครัวฉบับนี้ยังให้สิทธิในการรับบุตรบุญธรรมของคู่ครองเพศเดียวกันอีกด้วยแต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าคู่ครองเพศเดียวกันไม่สามารถรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้จะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นพ่อหรือแม่บุญธรรมเท่านั้นซึ่งในประเด็นนี้กลุ่มผู้ที่ต่อต้านกฎหมายต่างเห็นว่าเป็นการลดคุณค่าของสถาบันครอบครัวความเป็นพ่อความเป็นแม่รวมถึงยังเป็นการเปิดทางให้กับการค้าเด็กและการเอาเปรียบผู้หญิงที่มีฐานะยากจนอีกด้วย นายอเลส พริมหัวหน้ากลุ่ม Civil Initiative ซึ่งเป็นผู้เสนอให้มีการลงประชามติในครั้งนี้ยืนกรานว่ากฎหมายครอบครัวที่ให้สิทธิแก่กลุ่มรักร่วมเพศจะต้องตกไปเนื่องจากละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กซึ่งเขามองว่าพัฒนาการของเด็กจำเป็นที่ต้องอาศัยการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ อย่างไรก็ตามผลการสำรวจความคิดเห็นในวันศุกร์ที่ผ่านมาระบุว่าประชาชนชาวสโลวีเนีย60%สนับสนุนกฎหมายครอบครัวฉบับใหม่ครับ